สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ เรามาคุยเรื่องของหลังเกมจากความรู้สึกเด็กผีหนึ่งคนกันดีกว่าว่าเฮ้ย เกมที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วสำหรับตัวผมเองนะผมที่นั่งเชียร์อยู่ตรงเนี้ยเกมมันเพิ่งจบไปนะครับผมมีความรู้สึกยังไงบ้าง ระหว่างครึ่งแรกกับครึ่งเวลาหลังนะครับก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอย่าลืมรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปด้วยนะครับรบกวนกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราให้ด้วยครับ LSW แฟนผีครับ ใครที่ฟังอยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนหน่อยนะคนละหนึ่งติดตามนะครับคงไม่ รบกวนเพื่อนๆมากเกินไปนะครับอ่ะเรามาฟังความคิดเห็นส่วนตัวของผมดีกว่านะครับ วันนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ที่ผมบอกว่าเลยว่ามัน เซอร์ไพรส์ motherfucker มาก <laughs> อย่างแรกเลยครับผม ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเรากันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูแน่นอนครับผู้เล่นที่เราคาดหวังดาวิด เดเคอาลงเป็นผู้รักษาประตูของเราอย่างแน่นอนนะครับ คู่เซนเตอร์ เซอร์ไพรส์แม่งโคตรวารานหายไปไหนวะยังไม่ได้ดูข่าวเลย แฮร์รี่แม็กไกวร์จับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟคู่เดิมนะครับคู่หูคู่เดิมคู่หูคู่หาตั้งแต่ยุคของโอเล่กูน่าโซชาเลยนะครับแบ็กซ้ายวันนี้ใช้เป็นลูกชอนะครับผมส่วนแบ็กขวาวันนี้ใช้เป็นเดียโกดาโร่นะครับผม คู่หูแดนกลางนะครับคู่มิดฟิลด์วันนี้ใช้เป็นทางสกอตแม็กโทมิเน่นะครับจับคู่กับเดอะเฟสนะครับผมโอ้โหเมื่อเฟสกลับมาปอบ็อกบายังต้องหลีกทางครับ แล้วนะครับผมทาง ตัวปั้นเกมรุกของเราก็ยังเป็นทางบรูโน่แฟร์นันเดสเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนะครับผม สามแนวรุกของเราวันนี้นะครับผมฝั่งซ้ายเป็นทาง จาดอนซันโชขวานะครับผมเป็นทาง ดาวรุ่งสุดแข็งแกร่งที่รับลังนิกเชื่อใจและมั่นใจนะครับแอนโทนีอิลังกาครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมปรบมือให้โดหน่อยครับ ยิงได้แล้วนะยิงได้แล้วคริสเตียโนโรนัลโดครับอ่ะเรามาพูดถึงความรู้สึกนะครับของผมดีกว่านะครับว่าเฮ้ยหลังเกมเนี่ยผมมีความรู้สึกอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับที่ผมจะพูดเลยก็คือ ครึ่งเวลาแรกกับครึ่งเวลาหลังแม่งเหมือนเกมเหมือนหนังคนละม้วนอะเหมือนเดิมเลยแค่มันสลับแผ่นเฉยๆ ระหว่างเกมที่เราเจอมาสามนัดก่อนหน้านี้กับเกมเนี้ย เหมือนมันเป็นหนังคนละม้วนกันเลย คนละรูปแบบกันเลย เหมือนกับครึ่งเวลาแรกครับผมรับลังนิกพยายามจะซื้อ ซื้อกำลังของไบรตันอะ ไม่รู้สิผมว่าครึ่งเวลาแรกแม่ง ไม่ press เลย ไม่เล่นเกม pressing เลยแม้แต่ ช่วงเวลาเดียว press คือ press น้อยมากนะครับ pressing น้อยมากแล้วเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนมากจะเป็นตั้งโซนเกมรับรอตัดบอลตรงแดนกลางให้สกอตแม็กโทมิเนกับเฟสคอยตัดบอลไล่บอลแล้วทำเกมสวนกลับ ถามว่ามันโอเคไหมกับเกมแบบนี้ คือมันโอเคกับกับกับรูปเกมที่โอเคครับเราไม่ได้จบสกอร์เยอะมากมายโอเคครับเรา มีลูกจังหวะที่จะเสียประตู แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะครับเหมือนกับมันเป็นคำสั่งหรือว่าเป็นแผนของราล์ฟ รังนิกยังไงไม่รู้นะ คือ แม้ไบรตันได้ยิงเยอะเท่าไหร่ ดาวิดเดเคอาครับไม่โวยผู้เล่นเกมรับเลย ในครึ่งเวลาแรกนะอันนี้วงเล็บไว้ว่าครึ่งเวลาแรก เหมือนกับมันเป็นคำสั่งหรือว่าเป็นแผนของราล์ฟ รังนิกเองหรือเปล่าที่ยอมนะครับผมที่ยอมที่จะ เสียเกมครึ่งแรกไปเลยโดยที่เราไม่ได้ทำเกมรุกมากมายโดยที่เราไม่ได้ pressing เกมครึ่งแรกมากมาย นะ มันเป็นแผนของราฟหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมก็พูดไปตามภาษาผม <laughs> ผมก็พูดไปตามความรู้สึกของผมนะก็คือผมรู้สึกว่าเกมครึ่งแรกของเราไม่มีอะไรเลย เออเหมือนกับเรารอตัดบอลและเรารอ รอโต้รอสวนอย่างเดียว ในเกมครึ่งแรกแล้วทำได้ดีไหมทำได้ในระดับหนึ่งถ้าคะแนนเต็มร้อยให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เพราะมันยังมีจังหวะที่ไบรตันนะครับผมทำเกมขึ้นมาได้ได้จบสกอร์อยู่หลายจังหวะนะครับจน สถิติในการครองบอลของเราออกขึ้นมาก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่าถ้าถามว่า มันน่าเกลียดมันมันก็ไม่ค่อยน่าเกลียดหกสิบเท่าไหร่นะหกสิบสี่ใช่ไหมต่อ เท่าไหร่ต่อสามสิบต่อสามสิบหก อ่าหรือว่า ห้าสิบหกต่อ สี่สิบสี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับคือมันยังเป็นจังหวะครองบอลที่อยู่ประมาณถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์ก็หกสิบ สี่สิบเขาได้ครองบอลประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ครองบอลประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าน่าเกลียดไหมมันก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคสำหรับผมนะถ้าถ้าแผนของรับมาแบบนี้จริงๆก็คือถือว่าโอเคเลย นะครับผมเราครองบอลได้ มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไบรตันนะครับผมครองบอลประมาณเนี้ยแล้วเขาจบสกอร์ไม่ได้ เขาทำเกมรุกยิงเข้ากรอบได้แค่สามครั้งแล้วดาวิดเดเคอาของเราสามารถเซฟไว้ได้ทุกครั้ง ถือว่าโอเคสำหรับผมมากๆนะครับผมสำหรับเกมครึ่งแรกนะครับ ครึ่งเวลาหลังนะครับผมครึ่งเวลาหลังสำหรับรูปเกมที่มันออกมา ต้องบอกได้เลยว่าเหมือนกับราล์ฟ รังนิก พยายามจะ quick quick transition เหมือนเหมือนกับเปลี่ยนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือทำให้ไบรตันนะครับผม จังหวะเกมมันเปลี่ยนแล้วไบรตันนะครับผม ไม่สามารถเขาเรียกว่าไงตามตามจังหวะเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพยายามโหมตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงสนามไปครึ่งหลังเลย โหมไปเลยนะครับผมแล้วทีเนี้ย พอมันมีการ pressing ในเกมครึ่งหลังเหมือนกับไบรตันเขา เขา เขาล้าจากเกมครึ่งแรกหรือเปล่านะครับที่ราฟ รังนิกพยายามจะซื้อนะครับผมซื้อเกมครึ่งแรกไปเลยคือไม่เอาไม่ press แต่ครึ่งเวลาหลังครับพยายามจะ press แบบ press หนักมากตั้งแต่วินาทีแรกเลย จนกระทั่งนาทีที่ประมาณ ห้าสิบ นิดๆนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราตัดเกมได้นะครับแล้วเป็น ซี อาร์ เซเว่น ครับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นจังหวะพลาดของบิซูมาใช่ไหม กองกลางตัวรับของเขาใช่บิซูมานะครับผม เป็นสกอตแม็กโทมิเนไปจิ้มบอลได้บอลมาถึงคริสเตียโนโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดก็ตัดเข้า กลางแล้วก็ ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับผม ก็ออกไซด์ก้อยไปนิดนึงเสียวหลุดเสามากๆเลย แล้วก็หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ประมาณห้าสิบนิดๆลูกเนี้ยนะครับผมต้องให้เครดิตไปที่สกอตแม็กโทมิเนมากๆที่ไปจิ้มบอลจากบริซูมามาได้นะครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้ บิอ่าบิซูมาเขาคือเด่นมากนะเด่นมากในเรื่องของการตัดเกมรับเด่นมากในเรื่องของการ ชะลอบอลนะครับตัดเกมคอยไม่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแดนกลางของเรานะครับทำเกมทะลุขึ้นมาได้อ่าข้างหน้าได้ แต่นะครับเขาพลาดจังหวะเดียวจังหวะนั้นนะจังหวะที่เราเล่นบีบแบบรุนแรงมากๆแล้วเขาก็พลาดครับพลาดให้เราลูกนั้นแล้วคริสเตียโนโรนัลโดลงโทษได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากนั้นนะครับยังไม่ถึงหนึ่งนาทีดีเลยมั้งนะครับผมเป็นจังหวะที่ ลูอิสดังเออลูอิสดังนะครับจับบอลยาวเกินไปครับผมแอนโทนีอิลังกานะครับเจ้าหนูตัวป่วนนะครับผม พยายามจะโฉกบอลนะครับผมจาก จากลูอิสดังนะครับผมในจังหวะที่นาทีประมาณหกสิบนิดๆนะครับผม จังหวะนั้นคือเป็นจังหวะที่คือเอาง่ายครึ่งเวลาหลังอะ ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงนาทีที่ประมาณเจ็ดสิบอะ คือแบบ ราฟ รังนิกพยายามจะเปลี่ยนจากครึ่งแรกที่ไม่ press อะไรเลยมาเล่น press แบบหนักโคตรๆแบบใช้กำลังแบบโคตรๆเลย จนมันเป็นวินาทีที่มันเปลี่ยนเกมได้ก็คือโรนัลโดยิง แล้วจังหวะที่แอนโทนีอิลังกานะครับผมเข้าไป โฉกบอลลูกนั้นอะแล้วดูอ่าลูอิสดังพลาด พลาดเลยนะครับผมก็คือ ดึงอิลังกาไว้ลูกนั้นนะจบเลยครับผมก็คือทาง ทางผู้ตัดสินในสนามให้ใบเหลืองไปแล้วนะครับผม ทีเนี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเข้าไปโวยแม่ง <laughs> บรูโน่ บรูโน่มึงโวยหนักเกินไป เออ มึงโวยหนักเกินไปจนผู้ตัดสินให้ใบเหลืองอีกหนึ่งใบสำหรับบรูโน่แฟร์นันเดส แต่มันยังไม่จบจังหวะมันเป็นจังหวะที่ วี เอ อาร์ ครับผมเข้ามาทักท้วงว่าเฮ้ยจังหวะแบบเนี้ย ผู้ตัดสินในสนาม ควรให้แดงไหม เพราะว่ามันเหลื่อมๆว่ามันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไง เมื่อนะครับผม อ่า อีลังกาฉกบอลได้ เมื่อเขาหลุดไปนะครับผมแน่นอนว่าจังหวะนั้นอ่ะเอนโทนีอีลังกาได้สับแน่นอนเน่งๆแน่นอน แต่จะเข้าจะเข้าอาจะเข้าไม่เข้าไม่รู้ แต่เขาไม่ได้เป็นตัวสุดท้ายนะ เขามองไปที่ว่าถ้าเอนโทนีอีลังกาหลุดไปลูกเนี้ย คือได้จบสกอร์แน่ๆนะครับผมเขาก็เลยให้ลุยส์ดังลูกนี้ครับ เป็นเขาเรียกว่า ใบแดงแบบ ใบแดงเลยนะครับ ยกเลิกใบเหลืองไปเลยนะครับ ลูกนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆกับการตัดสินนะ คือเอาง่ายๆแฟนผีอ่ะใครใครไม่โอเคบ้าง ผมไม่รู้แต่ผมโอเค เพราะว่า ผมคนหนึ่งที่เห็นว่าถ้า ลูกนั้นอ่ะแอนโทนีลังกาฉกบอลได้ แตะบอลไปยังไงก็หลุดได้ยิงครับ เข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเขาจะทำฟาวล์แบบนั้นก็คือถ้าตามกฎ กฎตัวสุดท้ายอ่ะ ยังไงมันก็โดน แต่ถ้าเกิดว่าผู้ตัดสินในสนามมองว่าเออโอเค มันยังมีกองหลังอีกหนึ่งคนนะที่จะคอยซ้อนแล้ววิ่งมา เขาก็ไปลุ้นกันว่าครับผมว่ามันจะทันไม่ทัน แต่ แฟนผี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาวนาให้ผู้ให้ผู้ตัดสิน ยกเลิกใบเหลืองครับ ใบแดงไปเลย เราจะได้เล่นง่ายหน่อย แล้วมันก็เป็นตามนั้นจริงๆครับ หลังจากนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผม เราได้เปลี่ยน แองโทนี อิลังกาออก เอามาคาร์ฟอร์ดลงมาเสริมนะครับ ในเรื่องของ สภาพร่างกาย ให้ผู้เล่นนะครับวิ่งนะครับผมได้เต็มที่มากกว่าเดิม เสริมต่างๆเลยนะครับ อยากจะได้การจบสกอร์ของทาง มาคาร์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลงมาอีกนะครับ เปลี่ยนเอาทางอเล็กเตเลสลงมานะครับ เปลี่ยนทาง เฟร็ดออกนะครับผม แล้วก็เอาทาง ปอป็อกบาลงมาคุมแดนกลางให้มันนิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ เปลี่ยนอเล็กเตเลสลงมาแทนใครรู้ไหม แทนจาดอนซันโช ตอนแรกแม่งกูงงตึกเลยว่ะ ผมงง เฮ้ย เตเลสลงเหรอ แล้วแทนใคร ตอนแรกคิดว่าแทนลูกชอนะครับ เหมือนกับผู้ตัดสิน อ่า เหมือนกับ อ่า ผู้บรรยายนะครับ เขาบอกว่าน่าจะเปลี่ยนแทนลูกชอที่ติดใบเหลือง แต่ไม่ใช่ นะครับผม เปลี่ยนมาแทน <laughs> เปลี่ยนมาแทนชานโชเฮ้ย แล้วเปลี่ยนเตเลสมาแทนชานโชโอเคครับเราเข้าใจว่าอาจจะเปลี่ยนลงมาเล่นเกมรับแว็บแรกเลยที่ผมคิดนะแว็บแรกเลยที่ผมคิดคือแม่งจะเล่นหลังสามหรือเปล่าวะ เอาลูกชอลงไปเล่นเซนเตอร์อีกหนึ่งตัวแล้วเอาเตเลสวิ่ง เป็นสาม สามสี่สามอย่างเงี้ยเหรอแต่ไม่ใช่ครับ เหมือนกับว่า เหมือนเหมือนกับเปลี่ยนมาเล่นเป็นสี่สองสองไหมเอ้ยไม่ใช่สี่สี่สองเออเอามาคาร์ฟอร์ดหุบมาเข้าในเล่นคู่กับทาง ซี อาร์ เซเว่น นะครับ แล้วก็ให้ทาง มาคาร์ฟอร์ด วิ่งวนเป็นวงกลมอะ รอบ รอบอ่า ซี อาร์ เซเว่น แล้วขยับนะครับขยับ อ่าทางบรูโน่นะครับป็อกบานะครับผมแล้วก็ทางสกอตแม็กทูทิอ่าแม็กทอมิเนนะครับเล่นกระจุกกันอยู่ตรงกลางอะอเล็กเตเลสคือทิ้งไว้ซ้ายคนเดียวเลย ทิ้งไว้ซ้ายคนเดียวรอเปิดให้กับคริสเตียโนโรนัลโดเลย ถามว่าเป็นแผนที่โอเคไหมถ้า ถ้ามันได้ผลสกอร์มันก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้อะมันเสียมากเลยนะคือฝั่งขวาแม่งโล่งมากอะ คือทางมาคารัตฟอร์ดกับ อ่าใครวะอีกคนหนึ่งมาคารัตฟอร์ด กับดิโอโกดาโลเล่นตรงนั้นอะแล้วมันหลวมมากนะครับที่ผมเห็นนะ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเกมรับฝั่งขวาเลยครับแล้วทางไบรตันก็พยายามเจาะทางขวาครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามโหมเข้าไปเล่นฝั่งนั้นแล้วซ้ายที่คุณเปลี่ยนลงมาคือมันมีแต่นักเตะที่เล่นซ้ายอ่ะ มีใครบ้างอเล็กเตเลสลูกชอที่มันอยู่ในเกมนะมีบรูโน่ก็เล่นฝั่งซ้ายนะอ่า ใครพอพ็อกบาพ็อกบาก็เล่นซ้ายคือมันมีแต่นักเตะที่มันเล่นฝั่งซ้ายได้ดีและเล่นฝั่งขวาไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ แล้วไบรตันเหมือนกับรู้จุดอะครับ แม่งแทงแต่ขวาไอสัตว์ <laughs> พยายามเล่นเกมฝั่งขวาแล้วโชคดีโชคดีที่ วันนี้เหมือนกับไอ้ไอ้หัวฟูฟูมันเปิดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ พอเขาจะขยับมาเล่นฝั่งขวาให้แรมตี้ได้เปิดอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่คมพอ นะ จนกระทั่งนะครับนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง โอ้โหลูกนี้คือ โซเซซา เขาพลาดแล้วอ่ะ เขาจ่ายให้คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดก็ใจดีใจดีครับ แปะบอลต่อให้กับบรูโน่แฟนเดสแต่ลูกนี้ครับเหมือนกับ ไม่เหมือนดิบรูโน่ไม่พลาดจัดๆเลยแบบ คือมันไม่มีโล่งมากกว่านี้แล้วบรูโน่นอกจาก ผมเห็นจังหวะแบบนี้กับบรูโน่ แฟร์นันเดสสองครั้งแล้วครับ จังหวะที่เล่นกับก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็น ใครนะที่ที่เราตัดบอลได้ตรงกรอบประตูแล้วบรูโน่ได้หนึ่งหนึ่งอ่ะแบบไม่มีผู้รักษาประตูเลยนะ ไม่เข้าชนเสา ลูกนี้ก็เป็นลูกสไตล์คล้ายๆกันครับบรูโน่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าประตูประตูเหลือแค่เนี้ย มีผู้รักษาประตูคนเดียวเอาคิดดูประตูอยู่แค่เนี้ย ยิงติดเซฟ อืมยิงติดเซฟ แบบหึ กลิ่นอายแบบนี้แม่งมาอีกแล้วอ่ะ มันกลับจะโดนตีเสมอยังไงไม่รู้ จน จนกระทั่งนะครับผมถึงนาทีที่ท้ายๆ แม่งสัตว์จิกตีนจิกเลย ตีนจิกเลยคือผมนี่ตีนจิกเลยแบบโอ้โหมึงอย่าเสียประตูนะลูกอย่าเสียประตูนะอย่าจบหนึ่งหนึ่งนะแม่ง ช่วงนี้ยิ่งหนึ่งหนึ่งมาแรงอยู่เออ จนกระทั่งนะครับผม ทาง ปอปอกบาเอ้ยไม่ใช่อ่าสกอตแม็กเทลมิเน่นะครับผมพยายามเอ้ยไม่ใช่สกอตแม็กเทลมิเน่ใครวะ อ๋อบรูโน่เฟร์นันเดสจำได้ละบรูโน่เฟร์นันเดสพยายามจะลากบอลขึ้นมาจากจากอ่า เส้นขอบประตูตัวเองนะครับ ทีเนี้ยนะครับผมเขารู้สึกว่าเขาจะตัดบอลเราได้บางบางเหลี่ยมเราได้แต่ รู้สึกว่าบรูโน่จะแข็งแกร่งกว่านะครับเบียดเขาล้มไปเลยแต่ว่าเขาคิดว่าบรูโน่ฟาวแต่บรูโน่ไม่ได้ฟาวครับเขาคว้าบอลโดนจับแฮนด์บอลครับ ปอบ็อกบาเก๋าพอครับกดบอลลงเล่นเลย แทงต่อให้บรูโน่วิ่งยาวๆวิ่งตั้งแต่ครึ่งสนามตัวเองจนถึง หน้าปากประตูเขาบรูโน่แฟร์นันเดสครับโอ้โหล็อกลูกแรกหายครับ ล้มไปแล้วโซเซชานะครับผม แล้วก็แปเข้าไปนิ่มๆนะครับผม สองศูนย์ นาทีที่ เก้าสิบหก จุดเท่าไหร่ไม่รู้เกือบเก้าเกือบเก้าสิบเจ็ดอ่ะเป็นช่วงทดเวลาจนกระทั่งจบเกม สองศูนย์ ครับ ในที่สุดประตูที่สองก็มาคือลุ้นเหี้ยๆลุ้น ลุ้นหนึ่งเลยคือลุ้นไม่ได้เสียประตูนะ ลุ้นไม่ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียประตูจบ หนึ่งหนึ่ง ลุ้นที่สองเลยคือ เมื่อไหร่มึงจะยิงลูกที่สองได้ จนยิงได้นาทีที่เก้าสิบเจ็ดอะไรกันครับเนี่ย มันเป็นลูกที่แบบโอ้โหยหามากลูกที่สองนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเนี้ย เออ ถามว่าวันนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเล่นโอเคไหม สำหรับผมแล้วผลสกอร์ที่มันออกออกมานะ มันโอเคสำหรับผมแต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่รู้ ผมไม่รู้เลยว่าคนอื่นจะคิดยังไง นะครับ แล้วรูปเกมที่มันออกมา ราล์ฟ รังนิกได้เปลี่ยนนะครับผมจากเกมที่เราดุดันในครึ่งแรกมาแผ่วขึ้นหลังเป็น ครึ่งแรกนะครับ safe zone ครับเล่น safe มากๆก็คือ เล่นแบบ โหยืนปักหลักอะยืนแบบไม่ press เลยอะครึ่งเวลาแรกแม่งเสียวจัดๆเสียวเขายิงได้มากๆนะครับผมครึ่งเวลาหลัง เล่นดีอยู่ประมาณสามสิบนาทีแรงหมดครับจนครึ่งเวลาหลังนะครับผมโหหลังจากที่จบนะครับผม จนจนหมดทดเวลาเก้าสิบนาที เขาแพนกล้องไปที่บรูโน่ แฟร์นันเดสคือแบบหมดเลยอะ หมดแม็กเลยอะบรูโน่ แฟร์นันเดส โอเคครับ สู้ๆต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็โอเคแล้วล่ะเกมนี้นะครับผมชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับผมทำให้ แฟนบอลอย่างเราชื่นใจขึ้นมาหน่อย เนาะนะครับผมสำหรับนี้ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับความรู้สึกหลังเกมของผมเองนะครับแฟนผีหนึ่งคนใครที่เห็นด้วยนะครับคอมเมนต์บอกผมทีใครไม่เห็นด้วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยส่วนใครที่เข้ามาชมนะครับแล้วยังไม่กดติดตามเพจของเรานะครับยังไม่ติดตามช่องของเรารบกวนด้วยนะครับคนละหนึ่งติดตามคงไม่รบกวนเพื่อนๆมากพอเนาะนะครับ สำหรับนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนสงสัยจะ นอนหลับฝันดีบ๊ายบาย